วันนี้เรามาในหัวข้อที่เชื่อว่าบาดใจใครหลายๆคนแน่นอนกับคัมภีร์สร้างความรวยฉบับคนไม่เอาถ่านเงินเดือนเท่าเดิมแต่ทำไมหนี้เพิ่มฟังคุ้นๆไหมครับเหมือนโดนผีอำตอนสิ้นเดือนเลยใช่ไหมเงินเดือนออกปุ๊บเหมือนมีใครมากระซิบข้างหูเลยว่ารูดเลยรูดไปก่อนแล้วไงล่ะครับสิ้นเดือนมาอีกทีก็ต้องนั่งกุมขมับถามตัวเองว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose คุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ที่เงินเดือนเหมือนน้ำในทะเลทรายซัดมาวูบเดียวก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยสาเหตุหลักๆเลยนะคุณมันไม่ได้มาจากไหนไกลหรอกครับมันซ่อนอยู่ในพฤติกรรมที่คุณมองข้ามทุกวันนี่แหละบุฟเฟ่แบบกินให้คุ้มชาติหน้าเข้าใจว่าอยากจะเอาคืนแต่บางทีมันก็เกินความจำเป็นไปหน่อยไหมกินจนพุงกางเดินแทบไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องมานั่งทรมานกับแคลอรี่แล้วบิลที่หนักอึ้งกว่าเดิมอีก เห็นไหมล่ะครับไอ้พฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้ามทุกวันนี่แหละตัวดีเลยมันค่อยๆกัดกินเงินในกระเป๋าเราไปทีละนิดทีละนิดเหมือนปลวกแทะไม้จนสุดท้ายรู้ตัวอีกทีหนี้สินก็พอกพูนเป็นภูเขาเหลากาแล้วแล้วเราจะทำยังไงดีไม่ต้องห่วงครับในตอนต่อไปเนี้ยเราจะมาเจาะลึกกันถึงวิธีสกัดดาวรุ่งพฤติกรรมเหล่านี้และพลิกชีวิตให้กลับมารวยแบบงงๆเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเอาถ่านเรื่องการเงินไปด้วยกัน ข้อที่หนึ่งมาแบบเร่งด่วนเงินไม่พอไม่ใช่เรื่องเงินแต่เป็นเรื่องวินัยล้วนๆเลิกโทษโชคชะตาที่หนี้บานปลายไม่ใช่เพราะเดือนชนเดือนแต่เป็นเพราะเราซื้อของไม่จำเป็นด้วยเงินที่ยังไม่มีไอ้กาแฟแก้วละร้อยไอ้ช้อปปิ้งออนไลน์หลังเที่ยงคืนไอ้บุฟเฟ่กินทิ้งกินขว้างไอ้ของมันต้องมีที่แท้จริงคือของมันแค่อยากนี่แหละตัวการมันค่อยๆกัดกินเงินเราไปทีละนิดจนสุดท้ายหนี้ท่วมหัวอยากรวยแบบไม่ต้องรอชาติหน้าง่ายๆแค่หยุดซื้อของที่ไม่จำเป็นด้วยเงินที่ไม่มีถามตัวเองก่อนจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ว่ามันจำเป็นจริงๆหรอถ้าตอบไม่เคลียร์วางมันลงซะวินัยในการใช้เงินเท่านั้นที่จะเปลี่ยนจากช็อตเป็นชิลเข้าใจตรงกันนะ ข้อที่สองมาอีกหนึ่งดอกจัดถึงซวงความจนไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลของการตัดสินใจซ้ำๆผิดทางเนี่ยมันยิ่งกว่าละครหลังข่าวอีกนะครับไม่ต้องไปโทษโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรทั้งนั้นที่กระเป๋าแฟบตลอดปีตลอดชาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญซะหน่อยแต่มันมาจากการที่เราตัดสินใจผิดผิดซ้ำๆในเรื่องการเงินต่างหากลองนึกดูดีๆนะครับทุกสิ้นเดือนสิ่งที่เราทำเป็นอันดับแรกคืออะไรใช้เงินก่อนออมใช่ไหมล่ะเงินเดือนออกปุ๊บเหมือนมีปุ่มปลดปล่อยให้ตัวเราทำงานทันทีช้อปปิ้งกินหรูดูหนังสารพัดความประเทิงประดังเข้ามาและพอถึงสิ้นเดือนจริงๆค่อยมานั่งกุมขมับว่าเอ๊ะเงินมันหายไปไหนหมดแล้ววงจรอุบาทมันก็เริ่มขึ้นเงินไม่พอจ่ายก็ต้องพึ่งบัตรเครดิตหลุดหลุดเข้าไปหวังลมลมแรงๆว่าเดี๋ยวโบนัสออกคงจะโป๊ะได้แต่พอโบนัสออกจริงๆมันก็ไม่เคยพอโป๊ะหมดสักทีสุดท้ายหนี้งอกเหมือนดอกเห็ดหลังฝนวนลูปชีวิตแบบเนี้ยไป เรื่อยๆแล้วจะให้รวยได้ยังไงล่ะครับเหมือนกับคนขับรถผิดเลนซ้ำๆนั่นแหละครับไม่ว่าคุณจะเหยียบคันเร่งแรงแค่ไหนมันก็ไม่มีทางพาคุณไปถึงจุดหมายที่ถูกต้องได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะหลุดพ้นจากวงจรความจนที่ไม่ได้บังเอิญนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเปลี่ยนการตัดสินใจเริ่มจากการออมก่อนใช้หากเงินเก็บออกไปตั้งแต่วันแรกที่เงินเดือนเข้าแล้วค่อยเอาส่วนที่เหลือไปบริหารจัดการอย่ารอให้เหลือแล้วค่อยเก็บเพราะบอกเลยว่ามันจะไม่เหลือจำไว้เลยนะครับคุณผู้ฟังความรวยไม่ได้มาจากการอธิษฐานขอพรแต่มันมาจากการตัดสินใจที่ถูกต้องและทำซ้ำๆอย่างมีวินัย ข้อที่สามมาถึงอีกหนึ่งอาวุธใกล้ตัวที่หลายคนมองข้ามบัตรเครดิตน่ะมันไม่ผิดหรอกครับคุณผู้ฟังแต่มันผิดก็ตรงที่ว่าใช้แบบไม่รู้ตัวนี่แหละเหมือนมีปีศาจกระซิบข้างหูว่ารูดไปเลยเดี๋ยวสิ้นเดือนก็มีเงินจ่ายซึ่งส่วนใหญ่มักจะไม่เป็นอย่างนั้นสำหรับคนที่ไม่เก่งเรื่องการเงินเนี่ยบัตรเครดิตมันเหมือนยาเสพติดชนิดหนึ่งเลยนะครับใช้เพื่อซื้อความรู้สึกดีชั่วคราวอยากได้อะไรก็รูดอยากกินอะไรก็รูดเหมือนเสกของได้ดั่งใจแต่หารู้ไหมว่าไอ้ความสุขชั่วคราวเหล่านั้นมันกำลังแลกมาด้วยความเครียดระยะยาวที่ต้องตามมานั่งจ่ายบิลหัวโตในแต่ละเดือนคิดภาพตามนะครับตอนรูดมันฟินเหมือนได้รางวัลชีวิตแต่พอถึงวันจ่ายเท่านั้นแหละเหมือนโดนเรียกเก็บค่าความสุขย้อนหลังดอกเบี้ยเอ่ยค่าธรรมเนียมเอ่ยมันงอกเงยเร็วกว่าต้นไม้ใส่ปุ๋ยซะอีกสุดท้ายก็มานั่งกุมขมับกินมาม่าประทังชีวิตเพื่อเอาเงินไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตวงจรอุบัติชัดๆเพราะฉะนั้นถ้ายังคุมสติในการใช้บัตรเครดิตไม่ได้เก็บมันเข้าลิ้นชักไปก่อนเลยหรือถ้าจำเป็นต้องใช้จริงๆก็ต้องมีวินัยในการจ่ายคืนเต็มจำนวนทุกครั้งอย่าคิดว่ามันคือเงินฟรีเพราะสุดท้ายคุณต้องจ่ายคืนพร้อมดอกเบี้ยที่อาจทำให้คุณน้ำตาตกในได้คุณจำไว้เลยนะบัตรเครดิตอ่ะมันเป็นเหมือนเครื่องมือทางการเงินที่มีประโยชน์ถ้าเราใช้มันอย่างฉลาดแต่ถ้าใช้แบบไม่ยั้งคิดมันก็พร้อมที่จะกลายเป็นดาบสองคมที่ทิ่มแทงชีวิตทางการเงินของเราได้ทุกเมื่อแล้วตอนนั้นเราจะมาดูกันว่าทำยังไงถึงจะใช้บัตรเครดิตได้อย่างฉลาดไม่ให้กลายเป็นภาระในชีวิต ข้อที่สี่มาถึงเรื่องที่ใครหลายคนจุกอกหนี้สินน่ะมันเป็นเหมือนน้ำหนักตัวเลยนะครับคุณผู้ฟังถ้าไม่รีบจัดการมันจะค่อยๆพอกพูนขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวแป๊บเอวก็ขยายกางเกงก็คับคุณรู้ตัวอีกทีก็เป็นหมูตอนไปแล้วไอ้หนี้ก้อนเล็กๆที่เรามองข้ามนี่แหละตัวดีผ่อนมือถือเดือนละนิดผ่อนของจุกจิกจุกจิกคิดว่าไม่เป็นไรแต่พอมันรวมๆกันเข้าเท่านั้นแหละครับกลายเป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่ทำให้คุณไม่มีวันหลับสบายจริงๆนะต้องมานั่งคิดว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายจะโดนทวงเมื่อไหร่ชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไงลองนึกภาพดูนะครับหนี้ก้อนเล็กๆมันเหมือนมดที่ค่อยๆแทะกินบ้านเราไปทีละนิดแรกๆอาจจะไม่รู้สึกอะไรแต่พอมารู้ตัวอีกทีโครงสร้างบ้านก็อ่อนแอ พร้อมที่จะพังครืนลงมาได้ทุกเมื่อ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทหนี้ก้อนเล็กๆเด็ดขาด รีบเคลียร์ รีบสะสางมันให้หมด เปรียบเหมือนการออกกำลังกายแต่เนิ่นๆ ก่อนที่น้ำหนักจะเกินจนยากจะเยียวยา จัดการหนี้ตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในวังวนของหนี้สินก้อนโต ที่จะมาบั่นทอนความสุขและอนาคตทางการเงินของเรา จำไว้เลยนะครับคุณผู้ฟัง หนี้สินไม่เคยเป็นเพื่อนแท้ของเรา ยิ่งปล่อยไว้นาน มันก็ยิ่งกัดกินชีวิตเรามากขึ้น รีบจัดการมันตั้งแต่วันนี้ ก่อนที่มันจะสายเกินแก้ ข้อที่ห้ามาถึงอีกหนึ่งความจริงที่หลายคนอาจจะเถียงในใจ คนที่ไม่มีเงินเก็บไม่ได้แปลว่าไม่มีรายได้นะครับ แต่อาจเป็นเพราะไม่มีระบบในการจัดการเงินต่างหาก อย่าเพิ่งตกใจฟังผมก่อน หลายคนชอบบ่นว่าเงินเดือนมันน้อย จะเอาอะไรไปเก็บ แต่ลองมองดูดีนะครับ บางคนเงินเดือนเยอะกว่าเราตั้งหลายเท่าตัว แต่สุดท้ายก็ช็อตเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะอะไร ก็เพราะเขาไม่มีระบบในการจัดการเงินไงล่ะ เหมือนบ้านที่ไม่มีการจัดระเบียบ ต่อให้มีของดีๆเยอะแค่ไหน มันก็ดูรกและหาอะไรไม่เจอ ประโยคเด็ดที่อยากให้ใส่ใจเลยก็คือ เงินเดือนหมื่นก็เก็บได้ ถ้ารู้จักจัดลำดับความสำคัญ เรื่องจริงครับ ไม่ต้องรอให้เงินเดือนหกหลักถึงจะเริ่มออม สำคัญคือเราไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิตเราจริงๆ ค่ากาแฟแก้วละร้อยทุกวัน สำคัญกว่าเงินเก็บฉุกเฉินไหม เสื้อผ้าใหม่ทุกเดือน สำคัญกว่าเงินดาวบ้านหรือเปล่า การจัดลำดับสำคัญนี่แหละคือหัวใจของระบบการเงินที่ดี อยากให้แยกระหว่างความต้องการกับความจำเป็น อะไรที่จำเป็นจริงๆ ค่อยให้ความสำคัญ ส่วนความต้องการก็เอาไว้ทีหลัง หรือตัดทิ้งไปบ้างก็ได้ จำไว้เลยนะครับคุณผู้ฟัง การมีเงินเก็บไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่หามาได้อย่างเดียว แต่มันขึ้นอยู่กับระบบการจัดการเงินของเราต่างหาก เริ่มสร้างระบบตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าเงินเดือนจะเท่าไหร่ ก็มีโอกาสรวยได้ทั้งนั้น ข้อที่หก มาถึงเรื่องของคนที่อยากเป็นนายตัวเอง แต่ยังเป็นลูกจ้างหนี้อยู่ ใครๆก็อยากมีธุรกิจแหละครับคุณผู้ฟัง แต่มีไม่กี่คนที่กล้าเริ่มจากของเล็กๆจริงๆ หลายคนฝันถึงบริษัทพันล้านสตาร์ทอัพสุดล้ำ แต่ไม่กล้าขายแซนด์วิชหน้าปากซอย มันน่าเศร้าไหมล่ะครับ โปรเจกต์อลังการ ไอ้คนไม่เอาถ่านหลายๆคนเนี่ย รอไอเดียใหญ่ระดับโลกอยู่ คิดนู่นคิดนี่ โปรเจกต์อลังการแต่ไม่เคยลงมือทำสักที ทั้งๆที่ความจริงแล้วธุรกิจเล็กๆที่ลงมือทำจริงๆนี่แหละ ที่มักจะโตเร็วกว่าไอไอเดียใหญ่ๆ ที่ยังอยู่ในมโนภาพ ลองคิดดูนะครับ ธุรกิจเล็กๆมันเหมือนต้นกล้า เราดูแลรดน้ำพรวนดินทุกวัน มันก็ค่อยๆเติบโต ผิดกับไอเดียใหญ่ๆ ที่เหมือนภาพวาดสวยหรู แต่ไม่เคยลงมือสร้าง มันก็ได้แค่ภาพฝัน หลายคนกลัวการเริ่มต้นจากเล็กๆ กลัวคนอื่นจะมองว่ากระจอก แต่ในโลกธุรกิจจริงๆแล้วไม่มีอะไรกระจอก ถ้ามันสร้างรายได้จริง ธุรกิจดังๆหลายแห่งก็เริ่มต้นจากของเล็กๆทั้งนั้น ขายของออนไลน์เล็กๆ ทำขนมขายเพื่อนๆ รับจ้างทำงานฝีมือ พวกนี้แหละคือบันไดที่จะพาเราไปสู่ธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นได้ จำไว้เลยนะครับคุณผู้ฟัง อย่าดูถูกธุรกิจเล็กๆ หลายครั้งมันคือขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ เลิกรอ แล้วเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ข้อที่เจ็ดมาถึงอีกหนึ่งตัวร้ายที่ฉุดรั้งความรวยเราแบบเงียบๆ อย่าให้คำว่าขี้เกียจเป็นตัวบงการการเงินของทั้งชีวิตนะครับคุณผู้ฟัง ฟังดูมันเป็นเรื่องเล่นๆ แต่บอกเลยว่ามันคือหายนะการเงินอย่างแท้จริง ไอ้ความรู้สึกขี้เกียจเนี่ยมันร้ายกว่าที่เราคิดเยอะ ขี้เกียจหาข้อมูลเปรียบเทียบราคา ก็ซื้อของแพงกว่าชาวบ้าน ขี้เกียจทำอาหารกินเอง ก็สั่งเดลิเวอรี่ทุกมื้อ ขี้เกียจเดินไปจ่ายบิล ก็ปล่อยให้ค่าปรับบานปลาย ท้ายเงินในกระเป๋าก็ไหลออกเป็นน้ำ เพราะความขี้เกียจไม่เคยใจดีกับคนที่ปล่อยตัวเองให้อยู่กับความสบายเกินพอดี มันเหมือนยาพิษที่ค่อยๆกัดกินอนาคตทางการเงินของเราไปทีละน้อย แรกๆอาจจะรู้สึกสบาย ไม่อยากทำอะไรให้มันเหนื่อย แต่พอนานๆไปผลลัพธ์ที่ตามมามันไม่สบายแน่นอน ทั้งหนี้สินพอกพูน เงินเก็บไม่มี แถมยังต้องมานั่งเครียดกับค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราขี้เกียจทำงาน ขี้เกียจพัฒนาตัวเอง เราก็ไม่มีทางก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เงินเดือนก็ไม่ขึ้น ถ้าเราขี้เกียจดูแลสุขภาพ สุดท้ายก็ต้องเสียเงินรักษาตัวเอง ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด ความขี้เกียจในเรื่องนึง มันส่งผลกระทบต่อเรื่องอื่นๆในชีวิตเราด้วย เพราะฉะนั้นจงลุกขึ้นสู้กับความขี้เกียจ เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้ ลองหาข้อมูลเปรียบเทียบราคาสินค้าก่อนซื้อ ลองทำอาหารง่ายๆกินเองบ้าง ลองตั้งระบบจ่ายบิลอัตโนมัติ ค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทีละนิด แล้วคุณจะเห็นว่าชีวิตทางการเงินของคุณจะดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ จำไว้เลยนะครับคุณผู้ฟัง ความสบายที่มากเกินไป อาจนำมาซึ่งความลำบากในอนาคต จงขยันอดทน และมีวินัยในการจัดการการเงิน และคุณจะพบว่าความรวยที่แท้จริง มันไม่ได้ไกลเกินเอื้อม ข้อที่แปดมาถึงบทสรุปที่สำคัญที่สุด หัวใจของการสร้างความรวยฉบับคนไม่เอาถ่าน เริ่มต้นด้วย รวยเริ่มต้นจากการรู้จักตัวเอง ไม่ใช่การตามคนอื่น นี่คือ keyword ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับคุณผู้ฟัง โลกทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยกูรูเต็มไปหมด ใครๆก็บอกให้ลงทุนนู่นนี่ หุ้นตัวนั้นดีคริปโตตัวนี้มาแรง แต่ก่อนที่คุณจะกระโดดตามใคร จงถามตัวเองก่อนว่า เราเข้าใจมันจริงๆแค่ไหน เรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน เป้าหมายทางการเงินของเราคืออะไรกันแน่ คนอื่นลงทุนหุ้น แต่คุณลงทุนสติ ไม่ได้หมายความว่าหุ้นไม่ดีนะครับ แต่หมายความว่าสติในการรู้จักตัวเอง รู้จักความเสี่ยงที่รับได้ รู้จักเป้าหมายของตัวเอง มันสำคัญกว่าการแห่ตามคนอื่น แบบไม่ลืมหูลืมตา จงหาทางที่ใช่ ไม่ใช่ทางที่ใครๆก็เดิน เส้นทางความรวยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเหมาะกับการลงทุนในหุ้น บางคนอาจจะถนัดทำธุรกิจส่วนตัว บางคนอาจจะเน้นการเก็บออมอย่างเดียว สิ่งสำคัญคือเราต้องค้นหาทางที่มันใช่สำหรับตัวเรา ไม่ใช่แค่ทำตามสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี การรู้จักตัวเองในเรื่องการเงิน มันครอบคลุมไปถึงหลายอย่างเลยนะครับ รู้ว่าเรามีนิสัยการใช้จ่ายแบบไหน อะไรคือจุดอ่อนที่ทำให้เราเสียเงินไปโดยไม่จำเป็นเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเงินมากน้อยแค่ไหน เมื่อเรารู้จักตัวเองดีพอ เราก็จะสามารถวางแผนการเงินที่เหมาะสมกับตัวเราได้มากที่สุด จำไว้เลยนะครับคุณผู้ฟัง ความรวยที่ยั่งยืน ไม่ได้มาจากการตามกระแสหรือฟังคนอื่นอย่างเดียว มันเริ่มต้นจากการที่เรารู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง และหาทางที่ใช่สำหรับตัวเราเอง จงเป็นนักลงทุนในตัวเอง ก่อนที่จะไปลงทุนในสิ่งอื่น และความรวยที่แท้จริงมันจะตามมาอย่างแน่นอน และนี่ก็คือคัมภีร์สร้างความรวยฉบับคนไม่เอาถ่าน ที่ผมตั้งใจนำมาฝากในวันนี้ หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์และแรงบันดาลใจให้คุณผู้ฟังทุกคน เริ่มหันกลับมามองพฤติกรรมการเงินของตัวเอง และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ